น้ำตาไหลเลยดูดิทุกคน ถ้าเกิดว่าน้องๆเข้ามาเรียนเนี่ย น้องๆจะต้องเจอกับ โอเคทุกคนก็วันนี้ day 6 of quarantine แล้วใกล้แล้วคุณผู้ชม อีกไม่กี่วันเท่านั้นอีกอึดใจเดียว จากที่ได้เกริ่นๆไปก่อนหน้านี้แล้วเนาะว่าเราจะต้องไปงานถ่ายรูปที่นิวคาสเซิลเนาะแล้ว1 week ก่อนถึงวันงานมหาลัยก็ส่งเมลมาว่า โอเคเรา request ให้ attendees ทุกคนจะต้องตรวจโควิดนะ ให้สั่งเซต rapid test ตัวเนี้ยมานะ ซึ่งก็คือเป็น test ฟรีนะจ๊ะ ในกล่องนี้ก็จะมีทั้งหมด 7 ชุด ซึ่งเราไปอ่านในตัว instruction ของ NHS เนาะเขาแนะนำว่าควรจะตรวจอย่างน้อยอาทิตย์ละ 2 ครั้ง ซึ่งจริงๆอะตัวเราเพราะมันอยู่ใน state quarantine อะเราก็ต้องตรวจ 2 ครั้งอยู่แล้วในรอบ 10 วัน แต่ก็ไม่เป็นไรกันเหนียว เพราะยังไงอันนี้มันเป็น test ที่เราสามารถอ่านผลได้เอง ไม่ต้องส่งไปตรวจผลที่ไหนเนาะก็เดี๋ยวมาตรวจให้ดูกัน ก็จะได้เห็นจะเป็นรีวิวกันไปเลยทั้งเซตตรวจที่เป็นที่ต้องตรวจส่งผลให้เขาตรวจกับเซตตรวจที่เป็น rapid test เองที่บ้านเนาะรีวิวกันจุกๆไปเลย ซึ่งในเคสเขาก็จะมีอุปกรณ์มาให้เนาะมีตัวนี้เป็น tube ก็จะมีเซตก้าน swab 7ก้าน ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นตัวที่อ่านผลก็จะเป็นลักษณะคล้ายๆที่ตรวจครรภ์หรือที่ตรวจสารเสพติดที่เราเคยเห็นหรือบางคนอาจจะไม่เคยเห็นแต่ในหนังก็อาจจะเคยเห็นผ่านๆบ้างเนาะอันนี้เป็นถุงไว้สำหรับเก็บขยะพวกนี้เพราะพวกนี้ถือเป็นขยะติดเชื้อเนาะต้องมีการจัดการขยะที่ดีก่อนทิ้งทุกอย่างก็จะได้มาอย่างละเจ็ดเนาะแล้วก็ตัวนี้เป็น buffer ที่เอาไว้ใช้จุ่มก่อนจะอ่านผลหมายถึงว่าเรา swab แล้วเราเอา sample เรามาจุ่มใน buffer ตัวนี้ แล้วก็ทิ้งไว้รอแล้วก็ test ผลเนาะแต่ก่อนอื่นเลยอ่ะเขาจะมีshort video สั้นๆ มาให้ดู เดี๋ยวเราไปดูวิดีโอกันก่อนเลยเนาะไปเลย
Many people with COVID-19 have mild or even no symptoms, but can still spread the virus. Take the swab sample. Most people find this a bit uncomfortable. This is totally normal.
มาก็เมื่อกี้ดูคลิปวิดีโอเสร็จแล้ว ได้เวลาเริ่มจริงจังจ้าก่อนอื่นก็คือเริ่มจากการทำความสะอาดโต๊ะก่อน area ที่เราจะใช้เนาะก็เดี๋ยวขออนุญาตไปล้างมือกันนะคะแป๊บเดียวอ่ะมาแล้วเช็ดมือก่อนแล้วเราก็มาเริ่มกันเลยก็เป็นคือ tube เนาะ buffer เดี๋ยวมองดูแล้วกันเพื่อความชัวร์เดี๋ยวเราจะเปิด instruction ไว้ข้างๆกันเหนียวเพราะเราไม่กล้ากินการ swab ตัวอ่านผลแล้วก็ถุงขยะโอเคมาเริ่มกันเลยอ่ะเดี๋ยวเตรียมทุกอย่างไว้อย่างละหนึ่งอ๋อฉันต้องเอาอันนี้ออกมาด้วยนี่หว่า คือพอตรงนี้มันมี tube ใช่ไหมทุกคน เขาก็จะมีตัวนี้เป็น extraction tube holder มาให้เนาะ อย่างที่เราบอกว่า นี่เห็นปะตัว test จะคล้ายๆแบบที่ตรวจครรภ์หรือที่ตรวจสารเสพติดเลยอะ เห็นปะโฟกัสไหมโฟกัสสิ นี่โฟกัสยังอะ เป็น beauty blogger เลยฮัลโหลลูกใส่ใน tube ไว้ แล้วก็ทำความสะอาดจมูกเราเจ้าค่ะ เขินนะต้องสั่งน้ำมูกหน้ากล้องเลยเหรอ ซึ่งความลับของจินดาภาก็คือจินดาภาสั่งน้ำมูกไม่เป็นจ้ะพี่สาว สั่งไม่เป็นเลยแบบ เลย ถ้าแม่บอกให้สั่งน้ำมูกคือสุดโดนตีมาตั้งแต่เด็ก ล้างมืออีกรอบก่อน เราก็จะทำการ เปิดก้านสวอปค่ะ เขาก็จะมีเขียนว่า Open ก็คือให้เปิดในด้านที่มันเป็นก้านนะ ไม่ใช่ด้านที่มันเป็นปลายทิปมัน เราก็จะทำการ แย่ เขาก็เดี๋ยวเอาอันเดิมแบบแย่จมูก น้ำตาไหลเลยดูดิทุกคน แล้วก็ เดี๋ยวเอาอันเนี้ยจุ่มลงไปในสารละลายเนาะ แล้วก็กดลงไป15 วิ แล้วก็ ก่อนดึงออกก็ ลูดสักที แล้วก็ให้ปิดฝาให้แน่นเหมือนเดิม หลังจากนั้นก็ กล้องมันโฟกัสไหมอะมันไม่โฟกัสเนาะแต่จะเห็นลางๆเนาะว่ามันเป็นตัว C ตัว T ตัว S เราต้องหยอดสารละลายลงในตัว S ตรงนี้ two drops แล้วก็เดี๋ยวมารออ่านผลกันรอ 30 นาที เดี๋ยวไปทำนู่นทำนี่กินข้าวกันก่อนเนาะแล้วมาดูผลกัน Lunch of day 6 นะคะ ข้าวเที่ยงวันนี้ พอเริ่มเข้าที่เข้าทางก็อ่ะทำใหญ่ ข้าวกระเพราไข่ดาวค่ะ Netflix and chill กันไปเลย มาก็ครบ 30 นาทีแล้วเนาะ ก็เดี๋ยวให้ดูก่อน ก็ถ้าเกิดว่ามันขึ้นแค่เส้น control เส้น test ไม่ขึ้นเนี่ย แสดงว่า negative เราไม่มีเชื้อเนาะ แต่ถ้าเกิดขึ้นทั้งคู่ test ขึ้น แสดงว่ามีเชื้อ หรือในกรณีที่ใครที่ตรวจแล้วไม่ขึ้นสักแถบเลย หรือว่าขึ้นแค่แถบ test แต่ test แถบ control ไม่ขึ้น อันนี้ก็ถือว่าที่ตรวจอาจจะเสียนะ อาจจะต้องตรวจใหม่ และ วินาทีที่เรารอคอยก็มาถึงแล้วค่ะ นั่นก็คือผลของเรา ทุกคนพร้อมยัง หนึ่ง สอง สามชะแดง เห็นไหมมันโฟกัสไหมเอากล้องไม่โฟกัสเลยจ้ะ แต่ว่าก็จะเห็นเนาะว่า control line เนี่ยของเราขึ้น แต่ว่า test line เราไม่ขึ้น แสดงว่าเราไม่มีเชื้อเนาะ ส่วน S ก็คือ sample ที่เราหยอดลงไปเมื่อกี้เนาะ ก็หลังจากอ่านผลเสร็จเราก็จะต้องเข้าไปที่ government.uk/report covid-19 result เนาะเพื่อบันทึกผล ซึ่งเขาจะระบุชัดเลยนะว่าไม่ว่าจะผลเป็น positive หรือว่าเป็น negative หรือแม้กระทั่งว่าผลมันเสียก็คือที่บอกไปเมื่อกี้ว่ามันขึ้นแค่ T test มันไม่ขึ้น control line อย่างเงี้ย ก็จะต้อง report ผลนะ เพื่อที่ ตัวรัฐบาลเองอะหน่วยงานเขาจะได้ tracking ได้ว่าโอเคแบบตอนนี้เชื้อมันเป็นยังไงอะไรยังไงด้วย คือไม่ว่าจะผลยังไงคุณก็ต้องกรอกนะ ต้องแจ้งนะ หลังจากที่คุณตรวจแล้วอะไรเงี้ย Day 7 อยู่มา1 week แล้วทุกคนกักตัว ซึ่งก็มีแอบงองแงบ้าง ในวันที่มองหน้าต่างออกไปแล้วแดดดีๆ แต่ไม่ได้ไปไหน แต่ถามว่าเดือดร้อนขนาดนั้นไหม ก็ไม่ เพราะชีวิตปกติก็เป็นอย่างนี้ <laughs> เช้านี้ทานโจ๊กใส่ไข่ค่ะคุณ เพราะเป็นคนชอบกินโจ๊กซองมาก ตอนที่นี่ไม่มีโจ๊กขาย เรื่องก็คือเฉลยแล้วว่าทำไม I receive two calls every day เพราะว่า ซึ่งวันนี้มันเป็นวันที่ 7 ใช่ป่ะจริงๆแล้วแต่ถ้าทุกคนจะจำได้คือ flight เราถูกเลื่อนมา1วัน ซึ่งวันนี้มันจะเป็นวันที่ 8 ซึ่งเป็นวันที่ต้องตรวจรอบที่2ซึ่งวันนี้เขาก็โทรมาแล้วเขาก็ถามว่ามันถึงวันที่ต้องตรวจแล้วนะ you ได้รับ test kit หรือยัง แล้วเราก็แบบ เอ๊ะ เราเข้าใจว่าวันที่ 8 ของเราอะเราต้องตรวจพรุ่งนี้นะ สรุปคุยไปคุยมาก็คือไอ้ passenger locator form อะเรากรอกไป2รอบถูกไหมแล้วเหมือนคือจริงๆตอนแรกเราพยายามเข้าไปจะ edit วันแล้วแต่ edit ไม่ได้เราเลยเข้าใจว่าเราต้องกรอกใหม่ เราก็เลยกรอกใหม่ ซึ่งนั่นแหละเป็นสาเหตุที่เราได้รับ2สายทุกวัน เพราะมันมีข้อมูลของเรา2ข้อมูลขึ้นที่ระบบตอนนี้ แต่ตอนเมื่อกี้ก็คือเคลียร์กับเขาแล้ว เดี๋ยวเขาจะไปจัดการเรื่องให้เพื่อให้สุดท้าย make sure ว่าต่อไปเนี้ยเราจะได้รับสายแค่วันละสายต่อวันอะไรอย่างเงี้ย ซึ่ง แม่เจ้ากูรับไปแล้ว7วัน ก็ day 7 เนาะอ่ะลุกแปลกๆไหมใช่จ้าว่างก็เลยลุกขึ้นมาแต่งหน้า ไม่เพราะว่าอย่างที่บอกว่าเดี๋ยวจะไปงานที่นิวคาสเซิลเนาะมันก็ต้องลองแต่งดูว่าแบบเราจะใช้เวลาเท่าไหร่อะไรยังไงเพราะวันนั้นน่าจะต้องออกจากบ้านเช้ามากเพื่อไปที่นิวคาสเซิลให้ทันเนาะอะไรอย่างนั้นค่ะคุณผู้ชมก็เลยฉันก็เลยรู้สึกว่าไหนๆก็แต่งแล้วเอาฉันอัด vlog เลยดีกว่ามาพูดขิงค่ะใดๆคือแบบ โอ๊ยแต่ยังอยู่ในชุดนอนนะ เรื่องของเรื่อง แบบดูดิแดดดีมากทุกคนแดดดีแบบ มันดีอะไรขนาดนั้นวะ ดูดิ แบบ ออกตา ดูดิ โอ๊ย มองไม่เห็น นี่ แดดจัดมาก ก็คือมันใกล้เข้า summer แล้วแหละ มันก็เลยแบบว่าอากาศดี น่าเดินเล่น แต่แบบ ทางเรานั้นก็ยังต้องอยู่แต่ในห้องอะเนาะ โอ๊ย เห็นหน้าตัวเองแล้วแบบใครวะ มา It's day 8 now เนาะ ก็ครบวันที่ต้องตรวจโควิดรอบที่2พอดี ก็เนี่ยกลายเป็นรีวิวไปในตัวเลย เพราะว่าอย่างที่บอกว่าวันที่2อะ <laughs> ลืมกดอัด ก็จะเป็นการรีวิวไปในตัวว่า test kit แบบอย่างวันก่อนที่เรา test เป็น test แบบ self kit ใช่ไหม อ่านผลเองแปลผลเองอะไรเงี้ย มัน test ยังไงไปแล้ว ก็เดี๋ยววันนี้จะมารีวิวการ test ที่แบบ test ด้วยตัวเองแต่แปลผลที่คนอื่นจะต้องทำอะไรต่างกันยังไง ไปดูจ้ะ มีซองที่ไว้เก็บ sample เป็นซองซีลแน่นหนา มี leak pad ไว้เหมือนแบบกันรั่ว แล้วก็จะมี tube ที่มี buffer อยู่ในนี้มาแล้วนะจ๊ะ นี่เป็นสติกเกอร์แปะกล่อง แล้วก็เป็นกล่อง ก็ก้าน swab เนาะ ไว้ แล้วก็เริ่มกันเลยกระจก เพราะว่าทำมาค่อนข้างบ่อยแหละ ก็เลยค่อนข้างชินแหละ ล้างมือก่อนอันดับแรก ลืมต้อง regis ก่อน เดี๋ยว regis กัน นี่มันจะมีบาร์โค้ดอยู่ตรงนี้เห็นปะ ก็กด สแกนบาร์โค้ด แล้วก็จะขึ้นเป็นกล้องมา แล้วเราก็ทำการสแกน ติ๊ก แล้วข้อมูลก็จะขึ้นเลยจ้า เรียบร้อย ไม่ต้องมานั่งกรอกเองให้เสียเวลาเนาะ <coughs> แล้วก็เดี๋ยวเอาการ swab อะ swab ตรงต่อมทอนซิล ข้างละ4รอบ อีกข้าง ต้องทำทั้งสองข้างเลย <coughs> จริงๆเขาไม่ให้โดนส่วนอื่น แต่เมื่อกี้เหมือนแอบโดนฟันไปแล้ววะ แต่พี่เหมือนไม่ต้องซีเรียส ต่อไปจมูก เข้าไป 2.5 เซน น้ำตายังไหลพรากเหมือนเดิม หลังจากเสร็จแล้วเราก็จะเปิด คิ้ว อย่างระมัดระวัง ก็ใส่น้องเขาลงไป แล้วเราก็จะหักก้าน ทำไมมันไม่หักอ่ะ หักแล้ว แล้วก็ปิดฝาให้แน่น ขออนุญาตพับนะคะ โอเค ก็เรียบร้อยพร้อมออกไปส่งแล้ว ก็วันนี้อากาศดีเหมือนเดิม และฉันดูเหมือนตัวประหลาดที่ใส่ hoodie ในวันนี้เพราะทุกคนใส่เสื้อยืดหมดเลย ก็กูไม่รู้อ่ะ กูไม่ได้ออกจากห้องมานานแล้ว ก็ในห้องมันหนาวอ่ะ เพราะไม่ได้เปิดฮีเตอร์ อ่ะ ไปไป ส่งของกัน ส่งแล้ว Day 8 of quarantine สั่งข้าวมากินจ้า เพราะว่าขี้เกียจจะทำแล้ว เบื่อ ไม่รู้ทำอะไรกินแล้ว ก็วันนี้วันที่ 9 แล้วทุกคน ซึ่ง เดี๋ยวนี้พอตื่นเช้าอะก็เริ่มมีอาการนอนต่อ <laughs> เริ่มไม่รู้แล้วว่าจะลุกไปทำอะไร วันนี้ก็เลย ทำอะไรดีนะ ตัด vlog ไหม ตัด vlog กัน ไป รีวิววันที่ 9 ก็คือ นั่งตัด vlog จ้ะ เป็น vlog ใน vlog ใน vlog ใน vlog ตอนแรกว่าจะทำ vlog เดียว 10 วัน แต่ว่า ไม่ได้ว่ะ ยาวมากเลย <laughs> ก็เลยตัดเป็น2 part เป็นอย่างละ 5 วันดีกว่า ก็แล้วก็เตรียมสไลด์เนาะไว้พูดกับเด็กๆ เพราะว่า อาจารย์เชิญให้ไปพูดวันพรุ่งนี้ ก็จะ ออนไลน์ไปจากทางนี้เลยนะคะคนที่บอกไปวันก่อนว่าเราคุยกับเขาไปแล้วว่าเรามี passenger locator form 2 อันนะ แล้วเขาก็บอกอ๋อโอเค เดี๋ยวเขาจะ mark ให้ หลังจากนี้ก็จะได้ make sure ว่าเราจะได้รับสายสายเดียวนะต่อวัน จนถึงวันนี้วันที่ 9 แล้ว ก็ยังได้รับ 2 สายอยู่ทุกวัน <laughs> อ้าวคุณพี่ค่ะ <laughs> แต่ก็ไม่เป็นไรก็ดีเหงาๆ มีคนโทรมาคุยด้วยทุกวันก็เก๋ดีนะแก The night of the night of quarantine นะคะ <laughs> หิว <laughs> ก็เลยสั่ง ข้าวมากินแต่ไม่คิดว่ามันจะเยอะขนาดนี้ Hello. Final day of quarantine ค่ะทุกคน ขณะนี้เวลา 7 นาฬิกา แต่ต้องตื่นแล้ว เพราะว่ามี บรรยายเนาะให้เด็กๆม.ปลาย <sighs> ฉันเหนื่อยหลายพี่ชาย ไปลุก เดี๋ยว ได้เวลาบรรยายแล้วเนาะไปดูกัน ก็คือในวิศวกรรมชีวการแพทย์เนาะถ้าเกิดว่าน้องๆเข้ามาเรียนเนี่ยน้องๆจะต้องเจอกับอะไรบ้าง ก็เดี๋ยวพี่มาพูดคร่าวๆให้ฟังเลยเนาะก็คือว่าถ้าเราเข้ามาเรียนในที่นี่เลยเนี่ยสิ่งแรกที่เราต้องเจอเลยก็คือพื้นฐานวิศวกรรมค่ะ ในปีหนึ่งจะเรียนเกี่ยวกับพื้นฐานวิศวกรรมทั้งหมดเลยเนาะ บรรยายเสร็จแล้วค่ะคุณ ก็จะเกิดการแปลงร่าง <laughs> ชุดเชิ้ตขนตรงขนตางานขนตาคือไม่เหลือแล้ว เหลือแต่งานปากแดงแก้มแดงต่างๆก็สิ่งหนึ่งที่ต้องทำเพราะว่าวันนี้เป็น last day of quarantine แล้ว but เป็นวันที่พรุ่งนี้จะไปงานถ่ายรูปเนาะก็เลยเดี๋ยวต้องตรวจโควิดกันอีกรอบละกัน ซึ่ง ตอนนี้ยังไม่ได้กินข้าว ก็คือตื่นมาแล้วก็บรรยายเลยเข้าห้องประชุมเลย แล้วก็จริงๆตรวจโควิดเขาบอกว่าให้อย่ากินอะไรก่อนตรวจ 30 นาทีเนาะ เพราะฉะนั้นก็เดี๋ยวตรวจไปเลยจะได้ไปกินข้าวทีเดียว จบๆไป นะจ๊ะนะจ๊ะ พอตรวจเสร็จ last call ก็โทรมาเลยค่ะ last call ของ quarantine โทรมาแล้ว เขาก็บอกว่าเหมือนแบบเฮ้ยแต่เราว่ามันน่ารักมาก คือเขาพูดว่า ขอบคุณนะที่ ยอมสละเวลากักตัวแบบเรารู้ว่าแบบ อยู่ยอมเสียสละเพื่อลดการแพร่กระจายของเชื้อขอบคุณมากจริงๆอะไรเงี้ยเรารู้สึกแบบ เนี่ยมันเป็นการขอบคุณแบบขอบคุณจากใจอะ get ปะเหมือนแบบ เราขอให้เธอช่วย เธอช่วยเราขอบคุณ และเราก็พยายามอย่างสุดความสามารถแล้วนะ ไม่ได้แค่ขอให้เธอช่วยเหลือตัวเองเฉยๆ เราก็ช่วยเธอเหมือนกันอะไรเงี้ย มันเป็นการ support กันและกันและขอบคุณกันอะ get ปะ มันดูไม่ใช่การสื่อสารทางเดียวอะไม่เหมือนคนบางคน รีวิว Day 10 Quarantine in UK นะคะ ก็คือนอกจากตื่นเช้ามาบรรยายแล้ว ก็นอนอย่างเดียวเลยไม่ได้ทำอะไรเลย ง่วง แกดูบรรยากาศวันนี้ดิ มันครึ้มมากเลยเว้ยแบบดูดิ แล้วคืออีทุกวันที่ผ่านมาที่ฉันออกไปไหนไม่ได้ แดดจ้า สว่าง สว่างกว่าอนาคตฉันทั้งหมดรวมกันทุกปีที่เกิดมา พอวันนี้วันที่ 10 ที่เริ่มจะได้ออกไปใช้ชีวิตและในวันถัดไป ฝนตกค่ะ What a London so England so UK like วันนี้แดดออกสักพักฝนตก ตกแบบตกชิบหายตกชิบหายไปวอดครึ้มไปทั้งวัน อากาศหม่นหมองอยากนอนอยู่บนเตียงตลอดเวลา คือ อยากพูดให้ใครสักคนฟังว่าแบบคือเมื่อกี้คือเราไปบรรยายให้น้องๆม.ปลายที่โรงเรียนม.ปลายเราฟังเนาะอะไรเงี้ย คือนี่ไม่ใช่ครั้งแรกที่เรามาพูดเกี่ยวกับคณะที่เราเรียนให้น้องๆฟังเนาะ คืออาจารย์เคยเชิญมาครั้งสองครั้งแล้วอะไรเงี้ย แล้วปีนี้อาจารย์ก็ให้ไปพูดอีก แล้วสิ่งหนึ่งที่อาจารย์พูดออกมาคืออาจารย์บอกว่า ที่เชิญเรามา เพราะว่า เราอะเป็นอีกหนึ่งเขาเรียกไงหนึ่งแรงบันดาลใจที่ทำให้เด็กๆอะ หันมาเดินในเส้นทางนี้แบบหมายถึงว่าหาตัวเองเจอว่าเขาสนใจและชอบในอะไรอะไรเงี้ยแล้วเพราะว่าเราเป็นคนที่มีเส้นทางการเดินในชีวิตชัด เฮ้ยคืออันเนี้ยคือเหมือนแบบ มันไม่ค่อยมีใครมาบอกเราบ่อยๆเก็ตป่ะแต่พอมันมีคนมาพูดแบบนี้เรารู้สึกว่าแบบ เฮ้ยรู้สึกดีอะเหมือนคนที่เหมือนความพยายามเราเหมือนการใช้ชีวิตอย่างตั้งใจของเราในแต่ละวันนะมันมีคนมองเห็นเว้ยและเขาก็เห็นคุณค่าของมันอะไรเงี้ยเราแบบ เอาจริงๆเรา appreciate อะไรแบบนี้แบบมากๆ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 โอ้ยซึ้ง น้ำตาจะไหล